ใครที่หา Camry แบบ Full Option นะครับวันนี้นะครับเซลโก้จัดมาให้แล้วนะครับ กับเจ้าตัว Toyota Camry สองจุดห้า G ปี สองพันสิบเก้า นะครับ บอกเลยว่าคันนี้นะครับ ออปชั่นเต็มมาก ๆ ครับ ทั้งสลูปด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือคันนี้นะครับ เป็นรถ segment ขนาดกลางนะครับ คันนี้คุณได้อะไรบ้าง อย่างแรกคือเป็นรถทรงแบบซีดานนะครับ ล้อแม็กนะครับ เป็นแม็กจากโรงงานเลยนะครับ เพิ่งเบิกยางใหม่ด้วยนะ ข้างในครับ อันนี้คลุมโทนด้วยสีดำนะครับ โครงสร้างตัดเป็นสีเบจนะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็พวงมาลัยแบบ multifunction พร้อมเกียร์ paddle shift นะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับ อีกอย่างหนึ่งคือด้านท้ายนะลูกค้าตกแต่งมาด้วยความสวยงามนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือเซ็นเซอร์รอบทิศทางด้วยนะครับ คันนี้ครับลูกค้าถ้าเกิดต้องการทำเรื่องไฟแนนซ์นะครับ ฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการและการต่อภาษีนะครับ ซื้อเงินสดเดี๋ยวไม่เก็บ แวต ครับลูกค้า อีกอย่างหนึ่งคือบริการทำเรื่องไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะครับ ลูกค้าทำเรื่องผ่านแล้วไม่สะดวกเข้ามานะครับ เรามีบริการไฟแนนซ์ส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ และส่งรถถึงหน้าบ้านด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ยังไม่พอครับลูกค้า เรามี warranty นะครับ ซ่อมศูนย์โตโยต้าให้อีกที่ สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรครับ ที่สำคัญเนี่ยออกรถนะครับจบเพียงแค่ศูนย์บาท